สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็นะครับจะมา แนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับพระเตารีดพิมพ์กลางนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพศ สองห้าสามเก้า รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเนื้อทองคำนะครับผม พิมพ์กลางเนื้อทองคำนะครับ พิมพ์กลางเนื้อทองคำนะครับจะสร้าง นะครับ เอ่อ สองร้อยสิบสี่องค์นะครับ ตามจำนวนการสั่งจองนะครับ เพียงสองร้อยสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับน้ำหนักสองบาทนะครับผม ส่วนพิมพ์เล็กนะครับทองคำเนี่ยพิมพ์เล็กทองคำจะสร้างสองร้อยห้าสิบห้าองค์นะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่จะเอ่อสามร้อยฝ่านะครับผม พิมพ์กลางก็จะน้อยสุดนะครับสองร้อยสิบสี่ พิมพ์กลางในสองร้อยสิบสี่องค์นะครับพิมพ์เล็กสองร้อยห้าสิบห้านะครับผม องค์นี้ก็ประกวดได้ที่หนึ่งมาถึงสองรอบแล้วนะครับ ทองคำพิมพ์กลางหนักสองบาทนะครับ อันนี้มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ <coughs> รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ กล่องเดิมพร้อม เป็นพระที่สวยมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับทองคำเนี่ยก็มีทั้งแบบสวยแล้วก็ไม่สวยนะครับมันอยู่ที่องค์นะครับผม องค์นี้เรียกได้ว่าสวยแชมป์เลยนะครับ แล้วก็แชมป์จริงๆด้วยนะครับ เจตนาในการสร้างรุ่นนี้นะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับกล่องไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรพิมพ์อะไรนะครับก็จะเป็น แบบเดียวกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็น แต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นกำมะหยี่หัวมนนะครับเป็นกำมะหยี่หัวมน นี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับอันนี้เอาตัวแบบมาให้ดูนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับ ก็เจตนาในการสร้างอย่างที่บอกนะครับว่าดีมากๆนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึงสามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธี ในการปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้ ร่วมปลุกเสกนะครับอีกมากมายคับคั่งเลยนะครับ ทองคำ ล้ำค่านะครับ พระเนี่ยก็ องค์นี้นะครับผ่านการประกวดมาสองรอบนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบใบประกาศให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่กี่วินะครับผม คลิปนี้ก็ดูเนื้อทองคำกันเพลินๆนะครับ ทองคำ ปีสามเก้านะครับอันนี้เดี๋ยวเอาบัตรเขาเรียกว่า ใบประกาศนียบัตรนะครับ ที่ไปประกวดมา อันนี้จะเป็นเดือนมกรานะครับปีหกเจ็ด ชื่อนะครับหลวงพ่อทวดพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์กลางนะครับโคกโพปีสองห้าสามเก้าประเภทหลวงพ่อทวดชุดที่หนึ่งนะครับโต๊ะที่สี่สิบสองรายการที่สองสอง สามหนึ่งนะครับกรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่นะครับก็คือผมเองนะครับผมได้ที่หนึ่ง งานนะครับ ครั้งที่ห้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ โรงเรียนในร้อยสามพาน นะครับ อันนี้เป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ดนะครับเดือนมกรา งานโรงเรียนในร้อยสามพานนี่เป็นงานใหญ่ ที่สุดในประเทศนะครับ เป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศ ผมก็จะเอาแบบนี้แหละนะครับ สวยแพงแรงจบชัดชัวร์นะครับแล้วก็คราวนี้ผ่านใบแรกไปนะครับอันนี้เป็นใบที่สองอีกนะครับก็เป็นงานประกวดที่โรงเรียนในร้อยสามพานเช่นกันนะครับเนี่ย นี่นะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ด หลังเตารีดนะครับปีสามเก้า กรรมสิทธิ์จ่าโทเฮนดี้ได้ที่หนึ่งนะครับอีกหนึ่งใบแล้วนะครับผม อันนี้ประกวดเดือน กรกฎาคมนะครับวันที่เจ็ด ในร้อยสามพานเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่จะเป็นกลางปีนะครับส่วนใบเล็กนะครับนั้นจะเป็น ต้นปีนะครับ ก็เป็นงาน เรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับ งานโรงเรียนในร้อยเอ่อในร้อยสามพานนะครับผม ก็เป็นเครื่องการันตีนะครับว่า แท้นะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับองค์นี้ สองใบแล้วนะครับได้มาสองใบแล้ว ในกล่องนะครับ คราวนี้เนี่ยหยิบพระมาให้ชมนะครับว่า สวยสปีดสปาร์ตนะครับแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นพิมพ์กลางเนื้อทองคำ น้ำหนักสองบาทนะครับ ผมว่าองค์นี้ต้อง ค้างฟ้าอยู่ที่หนึ่งแน่เลยนะครับยาวๆเพราะว่า หล่อเต็มหล่อสวยนะครับทองคำองค์นี้ มีเนื้อเงินเนื้อทองทิพย์เนื้อนวะอะไรเนี่ยในช่องเนี่ยพิมพ์กลางถ้าพลังเพื่อนๆไม่พี่ไม่ถึงก็เอาเนื้อนะครับที่ เอ่อลองลงมาก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหานะครับ อย่าไป <coughs> อย่าไปฝืนนะครับถ้าไม่ไหวแต่ถ้าไหว ก็ จัดนะครับผม นี่ ทองคำเนี่ยเขาจะมีหมายเลขต่อกำกับนะครับองค์นี้หมายเลขดีมากๆนะครับหมายเลขนะครับแปดสิบเก้า จะมีโค้ดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ยี่สิบแปดธันวาสามเก้าเถาะมหาพรหมตอกอยู่สูงนะครับแล้วก็หมายเลขแปดสิบเก้าก็เป็นโค้ด ตอกมือเช่นกันนะครับผม เนื้อหล่อสวยเนียนตามาก ทองคำนะครับ เนื้อทองคำแท้นะครับ เป็นพระหล่อนะครับ สังคติริ้วจีวร นะครับ จมูกปากหน้าตานะครับ ผิวเดิมๆมีคราบเบ้าอยู่เลยนะครับที่ค้างอยู่ นัดรับพาได้เขตปริมณฑลนะครับผมอยู่ศาลายา นครปฐมนะครับ เขตปริมณฑลนี้ นัดรับส่งได้เลยนะครับ สวยวีดนะครับเป็นพระหล่อ ด้านล่างนี่ต้องมีรอยแต่งตะไบนะครับ พระนี้สวยผิวเดิม โค้ดตอกได้เปียปะมาก ยี่แปดธันวาสามเก้า วัดช้างให้นะครับหลวงพ่อทวด หมายเลขแปดสิบเก้า เถาะมหาพรหม ที่หนึ่งสองใบแล้วนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ <coughs> อย่างแน่นอนนะครับผม ที่หนึ่ง ที่หนึ่งในใจคุณนะครับ <coughs> ก็สำหรับองค์นี้นะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับแล้วก็มีใบประกาศที่หนึ่งอีกสองใบนะครับเป็นงานโรงเรียนนายร้อยนะครับสามพันงานที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้อันนี้ต้องขอเพิ่มหน่อยนึงนะครับเพราะว่าไปประกวดมามีค่าใช้จ่ายถึงสองใบแล้วนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ สามแสนเจ็ดห้าพัน นะครับผม สนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ไปด้วยแล้วกันนะครับรีวิวก็ ให้ cover นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่ได้มาใหม่นะครับเป็นเตารีดเนื้อทองคำนี่ผมก็ไปเลี่ยมทองมา สองหมื่น นะครับ เป็นพิมพ์อาปาเช่นะครับผม เรียกว่าพิมพ์อาปาเช่นะครับ พิมพ์เล็กหนักยี่สิบกรัมนิดๆนะครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งแปดสามนะครับผม พร้อมเลี่ยมทองอย่างดี <coughs> ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เนี่ย สามแสนห้าหมื่น นะครับ ปี๊ดแน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่หนัก ประมาณสามบาทนะครับ นี่ผมก็ไปทำตลับมานะครับ ตอนที่ไปทำตลับเนี่ยทองบาทหนึ่งสามหมื่นนะครับผมตลับอันนี้ผมโดนไปกวบห้าหมื่นนะครับผม เป็นทองเก้าสิบนะครับเกือบห้าหมื่น ตอนนี้นี่ต้องมีหกหมื่นแน่เลยนะครับถ้าทำ หกหมื่นไม่อยู่ด้วยนะครับเพราะทองขึ้นไปสี่หมื่นห้า นี่ตรงนี้นะครับพิมพ์ใหญ่ มันๆนะครับผม องค์นี้หมายเลขนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ด พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางก็ได้ดูกันหมดนะครับ พิมพ์ใหญ่นี่ก็ประกวดได้ที่หนึ่งมาเหมือนกันนะครับมีใบประกาศ จี๊ดๆทั้งนั้นนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นขององค์พิมพ์กลางนะครับ แต่ว่าผมก็ให้ดู cover ทุกอย่างนะครับผม ก็นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ องค์นี้โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชนนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ